ก็ในเรื่องของบัญชีม้าศาลเนี่ยได้มีให้นาราเนี่ยเหมือนไม่ได้ใช้บัญชีใช้บัญชีตัวเองไม่ได้ทำธุรกรรมทางการเงินไม่ได้ส่วนของเรื่องบัญชีม้าเนี่ยนาราบริสุทธิ์ใจนาราไม่ได้รับเอาบัญชีของใครเนี่ยมานั่งโกงใครหรือยังไงก็ตามนาราไม่ได้ทำงาน ทุจริตนาราทำงานด้วยอสุจริต ก็ในเรื่องของบัญชีม้าซึ่งอยากจะบอกตรงนี้ว่านารานะคะ ศาลเนี่ยได้มีให้นาราเนี่ยเหมือนไม่ได้ใช้บัญชีใช้บัญชีตัวเองไม่ได้ ทำธุรกรรมทางการเงินไม่ได้พยายามเปิดบัญชีใหม่หลายๆอย่างแล้วทำอะไรไม่ได้เลย เราก็ มีการที่ได้ ได้ความร่วมมือจากเพื่อนเนาะทีมงานทุกคนที่ว่า เออได้รับเงินได้รับให้เงินเนี่ยเข้ามาบัญชีของเพื่อนโดยตรงแล้วก็มีการจ้างของบัญชี ให้เขามีการส่วนดูแลเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ย เสียภาษีของบุคคล เพราะแบรนด์เนี่ยที่สามารถจะมาจ้างเนี่ยสามารถหักภาษี สามเปอร์เซ็นต์ ได้และเราก็มีการแบ่งรายจ่ายรายรับ ของแต่ละคน ที่มีรายรับเข้ามาเพื่อให้ทำยอดส่งให้กับสรรพากรในสิ้นปีของภาษีบุคคล เราได้มีการจัดแจงตรงนี้มาโดยตลอด แต่ก็แค่ไม่ได้บอกใครเพราะรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องอ่ะก็ไม่จำเป็นมันต้องมานั่งชี้แจงหรือว่าบอกใครแต่แค่อยากจะบอกให้รู้ว่าทีมงานหลังบ้านของหนูเนี่ยได้มีการที่ไม่ว่าจะเป็นรายรับรายจ่ายเราก็จะมีการที่ส่งให้บัญชีเพราะเป็นหน้าที่ของบัญชีทำเนาะหนูก็ให้บัญชีเนี่ยเขาทำแล้วก็จัดแจงทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเรียบร้อย เพื่อที่จะส่งงบปลายปี และให้มันถูกต้อง ทีเนี้ย ในเรื่องของบริษัทของตัวเองก็หลังจากนี้ได้รู้แล้วว่าเดี๋ยวก็จะให้ทางครอบครัวของตัวเองเนี่ยตั้งบริษัทออกมาแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าตอนแรกพูดตรงๆว่ากังวลว่าตัวเองเนี่ยจะติดคุกในวันที่สามที่ผ่านมาซึ่งวันที่สามน่ะนาราก็กังวลในเรื่องของการที่เรากลัวเรื่องของการติดคุกครั้งนั้นอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ตัดสินใจที่ว่าไปทำบัญชีอะไรอย่างนี้ ก็เลยตัดสินใจที่ว่าโอเคในเมื่อมันผ่านไปแล้วขออนุญาตชาร์จแบตนะคะ ในเมื่อมันผ่านไปแล้วนะคะนาราก็เลยตัดสินใจที่ว่า ทำบริษัทตั้งแต่วันที่สามตั้งแต่นาราเนี่ยเสร็จสับมาของเรื่องคดีความวันที่สามที่นาราเสร็จสับของเรื่องคดีความตัวเองมานาราก็ได้มีการให้บัญชีทำบริษัทของนาราใหม่ก็เอาบริษัทเก่าอะค่ะเอาตัวเองออกจากกรรมการแล้วก็ได้มีการที่ได้เริ่มต้นใหม่ของกับบริษัทเดิมเอาแม่เอาใครที่เกี่ยวข้องเนี่ยออกทั้งหมดก็ให้มีคนในบุคคลในครอบครัวเนี่ยได้มาทำเป็นบริษัทแบบถูกต้อง ประมาณนี้ ในส่วนของเรื่องบัญชีม้าเนี่ยนาราบริสุทธิ์ใจนาราไม่ได้รับเอาบัญชีของใครเนี่ยมานั่งโกงใครหรือยังไงก็ตามเพราะ นาราไม่ได้ทำงาน ทุจริตนาราทำงานด้วยอสุจริตนาราทำงานรับงานรีวิวรับเงินมาใช้หนี้รายได้ทั้งหมดนาราได้มานาราให้บัญชีทำรายรับรายจ่ายเพื่อทำส่งสรรพากรสรุปงบปลายปี